ให้ฟังเสียงกันไปเต็มๆกับรถเพื่อนเราวันนี้ ปีเตอร์บิว เอ็กซ์ สามแปดเก้า จากอเมริกานะครับ ส่งมาให้ชมกัน มีความพิเศษยังไงสังเกตที่เพลาท้ายนะครับ คานสามเส้นเลย มันมีความพิเศษใช้การยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูในรายละเอียดกันได้เลย รุ่นนี้เป็นรถใหม่ออกปีนี้เลยนะครับ Limited Edition มีเพียง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า คันเท่านั้น เดิมทีก็เป็นหัวลากสิบล้อนั่นแหละครับ แต่มีการมาเพิ่มเพลาหลังเข้าไปอีกหนึ่งชุด เพราะว่าเขาใช้ในพื้นที่ที่บางครั้งมีหิมะตกนะครับ ต้องการกำลังฉุดลากและล้อที่ตะกุยมากกว่าการใช้งานปกติ จึงได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมภายหลัง เข้ามาภายในไม่ต้องบรรยายครับ รถอเมริกันเกวัตเขาจัดเต็มปุ่มเพียบยังกับเครื่องบินยังไงอย่างนั้นเบาะนั่งนะครับ หนังชั้นดีแผงข้างก็หนังขึ้นรูปสวยงามเบาะถุงลมพร้อมปรับไฟฟ้าเข้าไปอีก แต่อยากให้ดูในห้องแคปเขานะครับ นี่ก็คือห้องพักรับรองชั้นดีนั่นเองระดับ วี ไอ พี ผมเลยอยากให้บ้านเรามีห้องเก๋งที่สามารถทำได้ตามความต้องการเหลือเกินทีวีตู้เย็นไมโครเวฟฮีเตอร์มีมาพร้อมเสร็จสรรพเลย อย่างนี้เดินทางก็ลดความเมื่อยล้าและก็ลดอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางแถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการหลับพักผ่อนได้อีกทีเดียวเลย ถึงจะปีใหม่ยังก็ยังคงความคลาสสิกเกียร์เป็นเกียร์ยาวนะครับของอีตัน สิบแปด สปีดนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ยี่สิบ รอบครึ่งออกหนึ่งนะครับ ส่วนเกียร์สิบแปดนะครับ หนึ่งออก หนึ่งจุดแปด โอ้โห ช้าก็สุดขีดเลย เร็วก็เร็วจี๊ดเลยนะครับ เพราะพละกำลังเขาเหลือๆครับ เขาก็เลยใช้อัตราทดได้ดีๆแบบนี้นี่เอง มาดูถึงเจ้าของเสียงเมื่อสักครู่นี้บ้างครับ เครื่องยนต์จากแคทในรหัส สามสี่ศูนย์แปด อี ครับ เอ๊ะ มีแค่สี่สูบเองเหรอ แน่นอนครับ มันมีสี่สูบแต่สองฝั่งครับ ฝั่งละเก้าลิตรนะครับ รวมไปแล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าซีซีเท่านั้นเอง ใส่เทอร์โบเข้าไปนะครับ กำลังที่รีดออกมาได้ก็ แปดร้อย แรงม้ากับแรงบิดระดับ สี่พัน กว่าๆขนลุกแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงว่าทำไมเกียร์ สิบแปด สปีด มันจะหมดได้ภายแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง มาดูช่วงล่างครับเห็นเพลาเขาไหมครับเขาเรียกว่าเพลาหงายนะครับคนยุคใหม่อาจจะไม่เคยได้เห็นนะครับแต่อเมริกันเขานิยมใช้นะเพราะว่ามันทำให้ระยะความสูงจากพื้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นลดเกิดการชนหรือเกี่ยวกับอุปสรรคอะไรที่ระหว่างการเดินทางได้นะครับสังเกตนะครับผมชุดตัวเดือยหมูก็จะหันขึ้นไปบนฟ้านะครับผ่านระฆังในแต่ละลูก ส่วนระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนนะครับเขาก็จะเป็นถุงลมในทุกๆเพลาเลยเพลาเขามีความแข็งแรงมากเลยนะครับหนึ่งเสื้อเพลารับน้ำหนักได้รวมถุงลมเนี่ยนะครับสี่สิบเก้าตันนะครับแล้วสามเพลาเลยคิดดูนะครับเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบตันเลยทีเดียว ต้องยอมรับนะครับว่าเขาออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงจริงๆในส่วนของตัวเพลาที่เพิ่มเข้ามานี่นะครับก็สามารถที่จะยกขึ้นได้นะครับในกรณีที่เราวิ่งตัวเปล่าไม่มีน้ำหนักบรรทุกนะครับหรือว่าบรรทุกมาไม่หนักก็ลดความสิ้นเปลืองอัตราเชื้อเพลิงไปได้ซึ่งในคันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่เฉลี่ยราวๆประมาณสามกิโลลิตรเท่านั้นเองโอ้โหเห็นไหมครับถึงเครื่องใหญ่แต่ถ้าเกียร์และระบบดีก็สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้เช่นเดียวกัน หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่